สวัสดีครับ สวัสดีครับเมื่อคืนก็หวานเจี๊ยบไปสองคู่เลยนะครับ สูงริวสตอมกับโรเซนบอกนะครับ แล้วก็โหมดนะครับ กินเต็มนะครับสองคู่นะครับ วันนี้ผมมีฟุตบอลมาให้สองตัวเหมือนเดิมนะครับ เป็นฟุตบอลสวีเดนนะครับ เตะในเวลาเที่ยงคืนทั้งคู่เลยนะครับ เตะในเวลาเที่ยงคืนทั้งคู่เลยนะครับ คู่แรกนะครับนอร์คอปปิ้งนะครับ เจอกับฮามสตัดนะครับ คู่นี้นะครับ เจอกัน เจอกันครั้งล่าสุด เสมอกัน เอ้ยไม่ใช่นะ เจอกันครั้งล่าสุดเป็นฮามสตัดนะครับ ชนะไป สองหนึ่ง นะครับ ก็เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เจอกันทีไรก็เจอกันสองนัดล่าสุดนี่สามลูกขึ้นนะ นอร์คอปปิ้งนี่ยิงประตูเยอะแล้วก็เสียประตูเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนฮามสตัดนี่ก็ เช่นกันนะยิงเยอะเสียเยอะเหมือนกันนะครับ คู่นี้ผมให้ผมเลือกเชียร์ไปทางสูงนะ ให้มองบนไปเลยนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ เตะในเวลาเที่ยงคืนเหมือนกันครับโกลเด้นเบิร์กนะครับ จะเปิดบ้านมาจะเปิดบ้านพบ วาร์กเบิร์กนะครับวานเบิร์ก เจอกันนัดล่าสุดนะครับ วันที่เก้าเดือนแปด สองพันยี่สิบสองนะครับ ก็โกลเด้นเบิร์กก็กดมาสี่เม็ดนะครับ ไปเยือนนะครับ โกลเด้นเบิร์กห้านัดของโกลเด้นเบิร์กนี่ก็แพ้ไปสามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างวานเบิร์กเสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับ ไม่ไม่ชนะใครเลยนะครับ ผมมองว่าเกมนี้โกลเด้นเบิร์กน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับ ผมว่าเม็ดแรกมีแน่นะครับ ถ้ามาเร็วก็ลุ้นเม็ดสองได้นะครับ คู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้านนะครับโกลเด้นเบิร์กนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะ win ไหมนะครับ เมื่อวานก็ win ไปสองคู่หวานเจี๊ยบครับ ในกลุ่มก็สเต็ปแตกกันไป สำหรับ ใครอยากเข้ากลุ่มนะครับจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์ผมไว้ได้เลยนะครับ ผมมีบอลสดนำเล่นตลอดทั้งวันนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่เหงาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเข้าวินเหมือนเมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็หวานเจี๊ยบไปนะครับสำหรับนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ